ป้าอรกำลังล้างจานนะครับ ลมหนาวมากครับกกอก ลมแรงมาก
ล้างจานให้น้องให้ลุงพลกับป้าแตนค่ะ
ป้า
นะ มันหนาวไงลมหนาว
เย็นใช่ป่ะเย็นเย็น
หนาวหนาว
อืม
พายุเข้าฝนตกไปปล่อย น้าบอกให้เอาอาหารนั่นน่ะข้าวน่ะไปเทให้ไก่อยู่นะ รอเจ้าอยู่ก็ไม่มาสักทีเลย อุ้ย <laughs> สั่น
อยากกับน้ำแข็งเนาะ
นะ
เย็นก็อยากกับน้ำแข็งเออ
เห็นไหมเห็นหน้าชัดไหม
เย็นเจ็บ
มีหลอดไฟอยู่บ่แม่นบ่อยู่นี่ ฮะ มีหลอดไฟอยู่นะ เป็นไงมั่ง <laughs> พายุเข้าปลิวไปหมดเลยหม้อหม้อ ถ้วยจานป้าแตนลุงพล ป้าออนเดินเก็บอยู่เนี่ย <laughs>
ล้าง
ทำไมไม่พูดล่ะ เงียบจังเลย
ล้างไปล้างไป
ฮะ
ล้างไป
อ้าว <laughs> พ่อก็รออยู่รอนั่นน่ะเอา นั่นน่ะมานั่นน่ะ ไปเอาเลขไอ้นั่นน่ะไปซื้อผ้าให้น้องเขาน่ะร้านขายผ้าพันขนไอ้ผ้าพันคอ น้องน้องโอมมันแห้งหรือยังลูก ดูก่อนนะมันแห้งเป็นบางตัวนะลูก มันชุ่มมันชุ่ม มันยังชุ่มอยู่ให้หนูจับดูเลย บอกแม่ด้วยว่ามันยังชุ่มอยู่
โอ้ยลมแรงมากเลย
ลมแรง
หนาวเลย
ป้าเก็บเข้าไปนะเห็นไหมจับดูซิน่ะแห้งไหมน่ะมันยังชุ่มอยู่เลย